สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวยาจุดกันยุง BuxAway กันนะคะสำหรับรุ่นที่นำมาวันนี้จะเป็นรุ่น 56 ขดค่ะ บรรจุมาในกล่องอลูมิเนียมทรงกลมสีสันสวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยว่าข้างในมีอะไรบ้าง แกะออกมาแล้วนะคะ จะเป็นตัว Safety Tray ค่ะ ด้านในจะบุฉนวนกันความร้อนไว้นะคะ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นตะแกรงเพื่อให้ควันยากันยุงออกมาค่ะ แล้วก็จะมีตัวคู่มือการใช้จะมีคำอธิบายที่เขียนไว้เกี่ยวกับโรคพยาธิหนอนหัวใจที่เป็นอันตรายต่อสุนัขนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวพระเอกของเราก็จะเป็นตัวยากันยุง ยากันยุงของ BuxAway นะคะ จะมีขดสีชมพูเข้มนะคะ ถ้าเป็นรุ่น 56 ขดจะมีมา 2 แพ็คแบบนี้เลย และตัวกล่องนะคะสามารถนำไปใช้งานได้อีก คือไว้วางตัว Safety Tray ตัวนี้นะคะ ให้สูงขึ้นมาเหนือระดับพื้นค่ะ แล้วก็เอาไปวาง ไม่ว่าจะเป็นหน้าประตูบ้านหน้ากรงอันนี้สามารถวางไว้ได้หมดเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณในการติดตามรับชมรับฟังนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ